ในสมัยก่อนมีเพียงชนชั้นนำเท่านั้นที่จะได้ครอบครองแก้ววิทูล แก้วแห่งปัญญาบารมีและการคุ้มครอง เชื่อกันว่าแก้วนี้ไม่ใช่เพียงเครื่องประดับ แต่คือของวิเศษที่ดูดซับพลังแห่งแสงและธรรมะไว้กับตน เมื่อใครได้ครอบครอง ย่อมเกิดสติปัญญาและพลังใจที่มั่นคง แก้ววิทูลไม่ใช่เพียงหินธรรมดา แต่คืออัญมณีแห่งการรู้แจ้ง รู้เท่าทันและคุ้มภัย ผู้ที่มีใจมั่นในธรรม หากสวมใส่ยามภาวนาหรือทำงานใหญ่ จะช่วยให้จิตใจตั้งมั่นสงบนิ่งไม่หวั่นไหว ในโลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยความสับสน ปัญหาทุกทิศ ผู้ที่มีปัญญาและจิตมั่นคงเท่านั้นที่จะยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง และแก้ววิทูลคือสิ่งที่เตือนใจคุณว่า จงไม่หลงไปตามกระแส แต่จงมีแสงในตัวเอง หากคุณกำลังแสวงหาสิ่งที่เป็นมากกว่าเครื่องประดับ ขอให้พิจารณาแก้ววิทูลวงนี้ อัญมณีแห่งสติและการปกป้องทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่สำหรับทุกคน แต่สำหรับผู้ที่รู้คุณค่าเท่านั้น แก้ววิทูลจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปาง จงเลือกด้วยใจไม่ใช่เพียงแค่สายตา